ไทยรั้งอันดับประเทศที่มีทักษะภาษาอังกฤษต่ำมาก สาม ปีติดต่อกัน ผลการจัดอันดับทักษะความสามารถด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษหรือ อี เอฟ English Proficiency Index สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทำการจัดอันดับประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก สำหรับปีนี้นะครับ ประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีทักษะภาษาอังกฤษต่ำมากเป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน และอยู่ในระดับที่ หนึ่งร้อย จาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศที่ถูกจัดอันดับครับ ส่วนประเทศที่มีทักษะภาษาอังกฤษสูงมาก ห้า อันดับแรกได้แก่ เนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย เดนมาร์ก สิงคโปร์ และนอร์เวย์ครับ ถ้านับเฉพาะประเทศในอาเซียนนะครับ อันดับที่ หนึ่ง ก็คือสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย เมียนมา กัมพูชา และอันดับที่ แปด นะครับ ก็คือประเทศไทย ส่วนบรูไนและสปป.ลาว ไม่ได้รับการจัดอันดับครับ